สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กันใน Blade and Soul Revolution นะฮะซึ่งในวันนี้นี่เองนะเราก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะหลังจากที่เหมือนเราจะเลิกเล่นไปแล้วนะฮะแต่เรากลับมาเล่นนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่ามีคนเรียกร้องนะฮะที่จะอยากเห็นคอนเทนต์อะไรอีกนะฮะเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะซึ่งเราได้เลิกเล่นไปแล้วนะฮะวันนี้ก็กลับมานะฮะ โอเคฮะวันนี้ไหนๆว่าเราดองกันมาเยอะแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาจัดเต็มนะฮะกับดันเจี้ยนนี้ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 40 กว่านาทีนะฮะประมาณ 47-46 นาทีฮะเรามีตั๋วนะฮะตอนนี้เรามีตั๋ว ดันแมงป่องวีเนี่ย12 ใบเองฮะเราจะไปค้าเพิ่มมาอีกสัก เอาเลขสวยๆนะ25 ตั๋ว เราจะลงรัวๆ25แล้วมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไปฮะ25 ครั้งนะฮะ สร้างดันเจี้ยนไปเลยฮะ ไป กับชุดนี้ฮะชุดใหม่ชุดเก่าที่ใหม่นะฮะ โอเคฮะรอดูฮะ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มนะฮะ 4 ทุ่ม 50นะฮะเราก็ปล่อยยาวๆอย่างนี้เลยนะฮะ และในตอนนี้นะฮะเวลา 01:45 เราก็มานั่งดูนะฮะ25 กล่องที่เราได้ไปนะฮะนี่เลยครับผม ดูซะก่อน นี่นะฮะ25 กล่องนะฮะเราต้องการ ของตำนานว่ะออกมาเลยของตำนานจงออกมา อ๋อยังคัมภีร์ได้เยอะมาก 25 นะดูสิว่า จะได้อะไรมาไปชมกันเลย25นะ ไปฮะ25มันคือ โอ้โห โอ้ โหนี่นะฮะขวานมังกรจำศีลนะฮะ1นะฮะ1อันนะฮะ1อัน นี่นะฮะแถมได้นี่ บวก6นะฮะว้าว สุดยอดนะฮะนี่คือ เป็นแปลนขวานมังกรจำศีลอีกนะฮะสามารถไปต่อยอดได้อีกนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นดันเสียสละนะฮะสารในการเสียสละไปดูว่าจะเป็นยังไงนะต้องรอติดตามชมนะตอนนี้ พักก่อนนี้มันดึกแล้วนะฮะ ส่วนนี้หลังจากนี้เราก็จะมาทำการ ลงดันนี้นะฮะเพื่อที่จะเอาอาวุธตำนานเอาชิ้นส่วนของตำนานมาพร้อมนะฮะพร้อมเช็คชื่อก่อนนะเช็คชื่อก่อนรับนี้ไปเดี๋ยวเราจะ ไปทำการลงดันนะฮะเดี๋ยวเราคราฟของก่อนเลยนะครับตั๋วตอนนี้เรามีตั๋วกี่ใบเอ่ยนะ มี25ใบนะฮะไปแล้วลุยเลยฮะจังหวะนี้ พร้อมนะ25คือเลขที่ดีตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเป๊ะๆนะเพลงเคารพธงชาติขึ้นแล้วนะพร้อมโอเคฮะเราจะทำการ auto มันนะฮะนี่นะ auto มันโอเคนะมันจะเริ่มเดิน auto แล้ว6 โมงเป๊ะๆนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะ25รอบนะฮะสุดยอดนะฮะ โอเค นะฮะนี่ก็เสร็จแล้วนะฮะเป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบสาม นะฮะดูกันสดๆตอนนี้เลยฮะว่าจะได้อะไรบ้างของตำนานจะออกกันหรือเปล่านะฮะ25กล่องนะฮะเปิดเลยฮะ เยอะจริงๆนะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะ อาจต้องไปเคลียร์ไอเทมก่อนนะฮะเพราะว่ามันเยอะมากนะฮะอ๋อเจอแล้ว เปิดของรองก่อนดีกว่านะของรองมันจะเป็นนี่ฮะ พวกนี้นะฮะไม่เกี่ยวนะฮะ มาของแท้นะฮะ25ชิ้นนะฮะ ไปดูเลยฮะ โอ้โห โอ้โห คืออาวุธได้แน่นอน นี่ได้มาบวก6แต่ว่า แต่ ตำนานไม่ออกเลย ตำนานไม่ออกเลยนะฮะ แม่นะฮะ สวัสดีครับนี่ฮะพบกับ กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวกันนะ ผ่านประมาณ 3-4 วันได้ ตอนนี้เป็นเวลา 11:43 น.นะฮะเราจะทำการลงแท่นบูชาสวรรค์นะฮะจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะฮะ26 รอบนะฮะ ไปฮะ26 รอบมากกว่าเดิมเท่าตัวนะฮะ ไปดูกันสิว่า26 ครั้งในเวลา 11:43 เนี่ยของตำนานเนี่ยดูนะมันมีอะไรนี่ฮะตำนานคือทานเหมันนะฮะเป็นกำไรนะฮะ ก็ของดีๆก็มีเพียบเลยนะฮะนี่นะแบบล่างขวานห้าศิลานะก็มีนะฮะ ขวานโจมตีก็มีนะฮะมาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่ามันจะตกหรือเปล่านะฮะไปดูกันนะฮะ เราคงจะปล่อยตัวละครทิ้งไว้เหมือนเดิมนะฮะเพื่อที่ มันจะได้แบบ ใช้เวลานะฮะ เรามาดูผลกันอีกทีว่าจะได้ของอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็ต้องให้มัน เรื่อยๆนะฮะ โอเคฮะ ระหว่างนี้เราก็จะ เปิดเป็นโหมดอย่างนี้นะฮะโอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ฮะว่าจะเป็นยังไงฮะ โอเคครับหลังจากที่เราได้ลงทำการลงดันมาจำนวนทั้งหมด26รอบนะฮะของแท่นบูชาสวรรค์นะเราก็ไปดูกันสิว่าเราได้อะไรมาบ้างนะฮะไปลุ้นกันเลยฮะสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะ26นะฮะ มาฮะ ม่วงสองแสงจะออกหรือไม่นะฮะไปดูนะ ไปฮะ พึ่งที่ว่างในกระเป๋าไหมที่พอ คัมภีร์ม่วงนะฮะได้แน่นอนนะฮะ2อันเนี้ยได้แน่นอนแต่มันได้ไปแล้วนะ คัมภีร์ม่วงนะฮะได้แล้วนะฮะ2อันนะฮะ โอเคฮะ แต่เขาบอกกระเป๋าไม่เพียงพอมันเกินมาด้วยเว้ย โอเค26ชิ้น แท่นบูชา สวรรค์นะฮะ ไปฮะ อุ้ยโจมตีออกโจมตีออกเว้ย ได้มาอันเดียวก็ยังดีฮะ โจมตีออกก็ยังดีอะนะดีกว่าไม่ออกนะฮะตอนนี้นะฮะเรามีของวีเพิ่มมาอีก4ชิ้นนะฮะถึงจะไม่ได้เยอะนะฮะแต่ก็โอเคสำหรับผมนะ มันโอเคแล้วนะ ฮะ โอเคตอนนี้เราทำการเคลียร์พื้นที่เนาะเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะผมว่าผมจะลงอีกดันหนึ่งนะผมกะว่าผมจะสร้างให้หมดเลยแล้วก็มาตีบวกครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวเลยรอคลิปนี้นะพวกคุณรอคลิปนี้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเรารวบรวมไอเทมก่อนนะฮะรวบรวมไอเทมเลยนะเดี๋ยวรอดูคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปลงดันต่อนะโอเคฮะ เจอกัน ลำดับต่อมานะฮะเราก็นี่ฮะ ไปลงดันทุ่งหญ้าสายลมรัตติกาลอันนี้แบบ นั่นไปก่อนนะคือแบบมันเป็นจังหวะที่ได้ลงพอดีนะฮะแล้วก็รวบรวมแล้วลงมาได้นะฮะเกือบ10รอบแต่ไม่ถึงนะ เราแลกมาประมาณ5ตั๋วเหมือนเราลงไปแค่5รอบแล้วเราแลกมา5อันนะฮะเราก็ลงกันเป็น10กล่องนะฮะแค่10กล่องก่อนนะฮะไปดูกันว่าจะได้ อะไรบ้างนะฮะสำหรับทุ่งหญ้าสายลมรัตติกาลวีรชนนะฮะไปดูกันนะฮะ โอ้ นี่คือ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเสียงเกลือมากๆนะฮะ โอ้มาลุ้นกันนะฮะอันนี้ โอ้โห คือมันทยอยเกลือขึ้นเรื่อยๆพอเป็น แท่นบูชาสวรรค์มันก็เกลือนะฮะ ก็ไม่เคืองเกลือมากแต่ก็เกลือนะฮะอันนี้มันดูกันว่าเราจะได้อะไรมีถึงขั้นของตำนานนะแต่ของตำนานจะออกหรือเปล่านี่ต้องดูกันนะฮะมาดูแล้วว่าดวงเราจะได้ไหมคนอ๋อ ไม่ออก ออกเป็นอย่างนี้แทนนะฮะ12อันทั้งหมด12ชิ้นโอเคครับก็ ไปดูกันว่าได้อะไรนะฮะ เจอกัน พี่ มาทำอะไรกันเนี่ยพี่อาร์มด้วยผมจะเอา15ไปซ่อม17นะฮะไป ไปเว้ยตีครั้งหนึ่ง800,000 15% คุณผู้ชม ไป